เฮ้ยพี่โอมเจอด้วงกว่างพี่
ไหน
เจอ
ไหนโอ้โหตาดีจังเลย
ด้วงกว่างไปจอดข้างบนนู่นเลยก็ได้พี่
นั่นนั่นนั่นโอ้ยไม่ดีไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เฮ้ยตรงไหนวะ โอ้น้ำ เฮ้ยเหมือนเจอว่ะพี่โอมตรงนี้ เอาล่วงเอาล่วงคู่เอาล่วงคู่เอา ผมว่าตัวนี้ตัวผู้
เหรอ
เออใช่ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวที่มีสีใช่ไหม
ดูดิดูมันขู่ดิพี่โอมก็จัดเจียว
โอเค ซูมกล้องออกซูมกล้องออก
เป็นไง กัดเจียว
ตกใจ
ป้าออกมา
กันเชื่อ
ชอบ อุ้ยท่านผู้ชมเหมือนเราเจอด้วงกว่างแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของเขานะเดี๋ยวผมซูมกล้องให้ดู ด้วงกว่างหรือแมงงกวะแน่ๆเห็นไหมกระปอกอ่ะ พี่โอมมาช่วยดูหน่อยดิเฮ้ยพี่โอมผมลืมบอกไปว่า เรามาป่าแห่งเนี้ย เขาบอกว่าห้ามพูดคำหยาบ ลองฟังเสียงดิ
ไม่ใช่คำหยาบเหรอ
<laughs> หยอกผมมีของดีให้พี่เวลาเข้าป่า ผีมันจะได้แม่นี่ เอาไปไหนวะน่ะ ตะกรุดหลวงพ่อไฟ วัดบวกผม
เดี๋ยว
เออเก็บไว้เก็บไว้สาธุดิ
อะไรวะเนี่ย
ลูกตะกรุดหลวง
ไอ้นั่นมันฟิล
พี่ได้ยินไหม
ดีนี่
เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมง โอ๊กสตูดิโอหลังจากที่ผมห่างหายไปนานไม่ใช่อะไรนะครับผมไปฝึกสอนนะก็คือไปฝึกสอนที่ทุ่งเสลี่ยมเป็นครูนะก็ครั้งนี้ผมได้กลับมาแล้ว EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปตามล่าหาด้วงกว่างในจังหวัด ตาก นะครับผมวันนี้ผมก็จะหาแถวบ้านผมก่อนเนาะช่วงนี้เนาะก็ผมมาก็ได้มาแป๊บเดียวก็จะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมนั่นแหละก็พรุ่งนี้ก็น่าจะกลับไปพิโลกนะครับเนาะก็ครั้งนี้ถือว่าเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาด้วงกว่างแบบเช้าๆกันบรรยากาศแบบนี้นะฝนแบบอึมครึมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมกว่างน่าจะเริ่มออกแล้วนะเพราะว่าเห็นเด็กแถวบ้านผมมันเล่นกันแล้วนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลางั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะไปลุยกัน เฮ้ยพี่โอมเจอด้วงกว่างพี่
ไหน
เจอ
โอ้โหตาดีจังเลย
ด้วงกว่างไปจอดข้างบนนู่นเลยก็ได้พี่ไปเจอด้วงกว่างว่ะไม่เนี่ยกำลัง ถ่ายคลิปประกอบช็อตแล้วก็เจอด้วงกว่างพอดีท่านผู้ชม น่าจะไม่ใช่แมงงกนะครับด้วงกว่างกับแมงงกแมงงกเนี่ยมันก็จะกินต้น อันนี้เหมือนกัน ต้น ไผ่แบบนี้เหมือนกันผมไม่แน่ใจนะข้างบนนู่นอ่ะ ได้เห็นไหม ตรงเนี้ยมันซ่อนอยู่ในใบไผ่เดี๋ยวผมจะลองต่อยลงมาให้ดู ว่ามันเป็นยังไง ไผ่มันซ้อนกันเกินมันคงจะไม่เห็นนะเดี๋ยวให้พี่อมมาถือกล้องแป๊บหนึ่ง รีบๆมาพี่อม นี่ เอาละครับเดี๋ยวผมจะต่อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ว่าง
ครับ ตรงนี้นะ เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นเฮ้ยไม่ดี
เฮ้ยไปตรงไหนวะ
ไม่ดีไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เฮ้ย พี่โอม แมงงก
ไหน
เนี่ยแมงงกของจริงเลยน่ะ
โอ้โหเจอแมงบอกแล้วเจอแมงก็ของจริงไง
ดูดิ
นี่
โอ้ยกูเอ้ย
บอกรออยู่เนี่ย
ดูเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมดูไหม
แม่โดน ดุมากเลย
เนี่ยนี่คือสัญลักษณ์ช่องเรานะครับท่านผู้ชม นี่แหละอุ้ยเยอะตก เอาขึ้นมาเลย
โอ้โหไม่โอ้ย
เห็นไหม เอา <laughs> นี่แหละพี่โอมได้จับแมงงกเป็นครั้งแรกนะครับในชีวิต
โอ้โห
รอบกี่ปีนะพี่โอม
โอ้โหรอบ
เกาะไหมเกาะไหมเห็นยังเห็นยัง
มันเกาะ เอ อ
พี่โอมมันจิกถึงเข้าถึงเลือดเลยนะ
โอ้เหรอ
จริง
เฮ้ยจริง
นั่นเอาละ
เออ
โอเคไปปล่อยมันไปเดี๋ยวภารกิจของเราไม่ใช่ตามหาแมงงกนะครับตามหาด้วงกว่างไปเราต้องเจอด้วงกว่างสักตัวนะพี่โอมเนาะไป โอเคไปตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันที่ต่อไปนะครับท่านผู้ชมไป นะครับ
แมงงกไป
อย่าเหยียบต้นข้าวโพดเขานะ ไปโอ้โหปล่อยให้มันนอนหงายท้องแบบนี้เลยโอ้เอาไว้แบบนี้นะไปเอาไป
มันง่วงมันง่วง
เดี๋ยวเหยียบต้นข้าวโพดเขาไป ทางนี้เลย ตรงนี้แหละฮะ หน่อกำลังโป่งว่ะโอกาสดีเลยที่เราจะเจอด้วงกว่าง หิว โอ้ยหน่อกำลังโป่งสวยเลยพี่โอม ดูดิ มีโอกาสเจอด้วงกว่างแล้วน่ะ นี่หน่อกำลังโป่ง หน่อสวยด้วยนะ มาขับรถมาเลย นี่เราก็จะไล่ๆหาไปนะครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าเราคงจะเจอ กับ ด้วงกว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อยไอ้ นี่นะเกานี้นะครับ รู้จักไหมเกาอะ ตักหอมน้ำ ค่อยๆต่อยนะครับเดี๋ยว ต้นไผ่มันจะเสีย อ่ะพี่อมมา กล้องอะไรรู้ไหม กล้องห้วยไร่ อ่ะโอเค หน่อกำลังโป่งขึ้นนะพี่อมตรงนี้ ส่วนใหญ่ที่มันมีรอยกินนะครับมันก็จะเป็นพวกแมงงกนะครับที่มากิน โอเคปะเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันต่อเผื่อจะไปเจอที่มันมีม่วงกว่างนะครับไปท่านผู้ชม เฮ้ยเหมือนเจอว่ะพี่โอมตรงนี้ เอาชิบหายละ ไม่ใช่
แมงงกเหรอ
แมงงกอีกละ
โอ
โอ้้ยอยู่บนนั่นท่านผู้ชมแมงงกอีกละ ทีแรกเราก็นึกว่าแบบมีเขาหน่อยนึกว่าจะเป็น ด้วงกว่าง ไม่ใช่นะครับแมงงก แมงงกอีกแล้วครับ ตรงนี้นะครับ มีไหมเนี่ย โอ้ตรงนี้หน่อก็กำลังโป่ง เลยครับหน่อ เดี๋ยวเราลองดู ตรงนี้หน่อยนะ เฮ้ยเจอแมงงกอีกละพี่โอมแมงงกเยอะจังเลยวะ ดูดิ นี่ก็กำลังผสมพันธุ์กันเข้ามาดูดิ เนี่ยมันกำลังอึบกันเลยพี่โอม เออ อยู่ข้างในเดี๋ยวรอพี่โอม เอาล่วงเอาล่วงคู่เอาล่วงคู่เอา ไหนวะน่ะ เจอแต่แมงงกว่ะ EP นี้เรามาตามหา แมงงกนี่ไงตัวผู้กับตัวเมียครับ นี่ตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันครับนี่
ตัวผู้เขาสั้นไอ้ตัวผู้เขายาว
ไม่ ดูเจียวมันดิว่ามันมีเจียวไหม
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อนี่ไงเจียวมันอะใช่ไหม
นี่ เฮ้ยใช่เปล่า มันดูต้องดูที่เขาเปล่า
ต้องดูที่สีด้วยเปล่า
เออสีถ้าสีต่างกันแสดงว่า
ใช่ไหมดูปีกมันดีๆพี่โอมอันไหนตัวเมียเอาให้พี่ผมให้พี่เดาเอาว่าไหนตัวเมียอันไหนตัวผู้
อ๋อ ไอตัวที่มีสีอ่ะเป็นตัวผู้ตัวที่ไม่มีสีตัวเมีย
เหรอ
ถูกไหม
สำหรับผมนะ ผมว่าตัวนี้ตัวผู้
เหรอ
เออใช่ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวที่มีสีใช่ไหม
ดูดิดูมันขู่ดิพี่โอมก็จัดเจียว
โอ้ โอ้โห ซูมก็ออกซูมก็ออก
เป็นไง กัดเจียว
ตกใจ
ฟ้าออกมา
อ๋อ
ชอบ EP นี้เราน่าจะไม่ได้กว่างแล้วครับท่านผู้ชมเราน่าจะได้แกล้งพี่โอมแทนนะครับพี่โอมกลัวแมงงก มันหนีบโอเคเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันต่อไปเรื่อยๆนะครับชิวๆครับวันนี้เจอไม่เจอไม่รู้แต่ว่า ขอให้เจอแบบ สักตัวก็ยังดี โอเคไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยเส้นทางมันลำบากมาก ระวังเด้อลื่นเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาเบาเบาเครื่อง เบาเครื่อง หนอโป่งหรือยังวะหรือว่าแก่แล้วกำลังโป่งหรอก เบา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  อย่าบอกนะว่าเจอแมงงกอีกละ นี่แหละครับป่านี้แหละครับผม ป่านี้แหละที่ผมเคยมาเจอด้วงกว่างโซ้งสมัยเมื่อก่อนนะสมัย5-6 ปีที่แล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า ผมช่วยดูหน่อยเด้อ แต่ตรงนี้เราก็เจอแมงงกอีกเช่นเคยได้เห็นไหม
นั่น เฮ้ยใช่ว่ะ
ใช่ไหมไหนวะ
แมงงกว่ะ จะปวด นี่มันหน้าแมงงกหรือหน้าด้วงกว่าง
<laughs> หัวจะปวด พี่อมเลี้ยวรถรอเลยก็ได้เดี๋ยวผมไล่ดูแถวๆนี้ ถ้ามันมีมันก็มีถ้ามันไม่มีมันก็ไม่มีสรุปว่าเฮ้ยมีรอยคนเข้าไปวะหรือว่ารอยงูเหลือมเปล่าวะน่ะหรือว่าอนาคอนด้าวะ ดูแล้วไม่มี ไม่น่าจะมีแล้วครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปยังอีกสถานที่หนึ่งนะเพื่อไปเจอนะครับผมไปตอนนี้เคลื่อนทัพ กลับฐาน <laughs> ยังไม่กลับฐานไปข้างหน้าก่อน
ยังกลับฐาน
เจอด้วงกว่างว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยพี่โอมผมลืมบอกไปว่า เรามาป่าแห่งนี้ เขาบอกว่าห้ามพูดคำหยาบ
จริงว่ะ
ลองฟังเสียงดิ
ไม่ใช่คำหยาบเหรอ
<laughs> หยอกผมมีของดีให้พี่เวลาเข้าป่า ผีมันจะได้แม่นี่ เอาไปไหนวะน่ะ เอา
ของดีอะไรวะ
เดี๋ยวแป๊บ ตะกรุดหลวงพ่อไฟ วัดบวกพมง
เดี๋ยว
เก็บไว้เก็บไว้สาธุดิ
อะไรวะเนี่ย
ตะกรุดหลวง
อะไรนั่นมันฟิล
พี่ได้ยินไหม
ดีนี่
หมาเหี้ยไปละหยอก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 มาหาตรงกลาง หยอกพี่โอมหน่อยนะครับท่านผู้ชม
จะกลับไปไหน
ตรงนู้นอ่ะมันมีหน่อผุดขึ้นมา เนี่ยผมได้เห็นตัวดำๆก็ยังไม่แน่ใจเอามาพี่โอมลองต่อยหน่อย
เอ๊ะ
มาเดี๋ยวผมเข้าไปต่อย เดี๋ยวดูกันแล้วไม่น่าจะไม่ได้เรื่อง
ไปแล้ว
เงียบ ไม่มี
อ่าจบ
เดี๋ยวเราเข้าไปกันตรงนี้ส่วนนี้ ดูข้างนอกนี่ก็ไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีเราก็เดินไปข้างหน้าท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราขับรถไปเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่นะมันน่าจะเป็น พวก กิ่งไม้นะครับ ที่มันซ้อนกันแล้วมันเหมือนคล้ายๆตัวกวางนะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันข้างหน้านะครับยังมีต้นไผ่อีกเยอะแยะครับผมไป นี่เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ผมเคยมาหาด้วงกว่างประจำแล้วมันมีตัวด้วงกว่างนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า <laughs> อ่ะโยมตามผมมาครั้งนี้เราต้องพึ่งตะกรุดหลวงพ่อไฟจริงๆนะครับ โยมเพราะว่าเราจะเข้าป่า
<laughs> จะกลับ
ตะกรุดหลวงพ่อไฟเอ้าจริงจังแล้วน่ะ
อืม
ลองรถชนเด้อ รถก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมา ขออนุญาตเข้าป่านะครับ
เข้าป่าครับ
หนอนเนี่ยสวย
เข้าป่าครับ เฮ้ยหนอสวยเหรอ
ไม่มี มา
ไฟ หลวงพ่อ ตะกรุดหลวง
เชี่ยน้ำ มีบาดเจ็บที่หายเลย
น้ำเหรอ น้ำยาเลยนะ ยาใจง่าย
ไม่ใช่มันเป็น อันนี้เนี่ย ยาใจง่าย
น้ำยาใจง่าย ใจง่าย
มีเกาะ ตัวสูงเนาะ ตัวเท่า นิ้วโป้งเนาะพี่อมเนาะ
อืม
หน่อสวยนะที่เนี่ย หรือว่า มันยังไม่ถือฤดูกาลจริงๆวะ แต่หน่อโป่งนะปกติหน่อโป่งนี่กวางจะออกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ยังมีฤดูกาลนี้
เนาะเพราะว่าความจริงแล้วที่เราไปหากันมันเดือนอะไรนะพี่อม
เดือนพฤศจิกายนหน้าหนาวอ่ะ
ถ้าตรงนี้ไม่มีก็คือไม่มีนะครับท่านผู้ชมไม่มีว่ะ <laughs> ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น
โอ้
<laughs> โอเคก็สรุปแล้ว
ไม่
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ไม่เจอเลย
ในนี้
ยาวสวยเลยนะพี่อมเนาะหน่อสวยหลายที่เลย แต่ไม่เห็นด้วงกว่าง
รอสวยดี
โอเคงั้นก็ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับเผื่อจะไปเจอนะพี่อมเนาะ
ใช่
ไปให้จนสึกตรงนี้ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าได้มาท่องเที่ยวนะพี่อมเนาะไป มีเปล่าวะมีเปล่าวะ มีเปล่าวะพี่โอม ไม่มี
ไม่มี
<laughs> วนกลับพี่ไปเดี๋ยวไปอีกเส้นหนึ่งครับท่านผู้ชม เส้นนี้เส้นสุดท้ายละ วนกันให้ฉ่ำเลยครับ
ชักชาดาดาชักชักชาดาดา
ตรงไป เฮ้ย อย่าพามาล้มนะ
อย่าไปล้มอย่าล้มอย่าล้ม
อย่าล้มนะอย่าล้มนะ
ถ้าล้มคือแปลงเรื่อง
อุ้ยท่านผู้ชมเหมือนเราเจอด้วงกว่างแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของเขานะเดี๋ยวผมซูมกล้องให้ดู ด้วงกว่างหรือแมงงกวะแน่ๆเห็นไหมกระปอกอ่ะ พี่อมมาช่วยดูหน่อยดิด้วงกว่างหรือแมงงกวะ โอ้ <laughs> พี่อมอีหลอบเดิม
แมงงก
<laughs> ไป ไป ไป
ไป
ไม่
หักมาลุยโคลน ผมบอกเจอด้วงกว่าง
อ้าวใครจะไปเดาได้อ่ะว่ามันจะเจอหรือไม่เจออ่ะ
นึกว่า
พี่มีเรดาร์เหรอเรดาร์ตรวจจับเหรอว่า
จะมีด้วงกว่างแม่งเจอแมงงก
ไปครับท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราก็ขับไปเรื่อยๆถ้าเจอด้วงกว่างเจออะไรที่มันแปลกหรือว่าผิดปกติที่มันจะคล้ายๆด้วงกว่างแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวเราไปบ้านกันไป
โอ้ยสัตว์ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ดูทางครับทางลงนะแล้วพี่โอ
โอ้ยจะลงได้ไหมเนี่ย
อันนี้ผมให้มาชมบรรยากาศนะ ปล่อยให้พี่โอมแกลงไปก่อนนี่โอ้บ้านผมนะแบบหมอกกำลังลงแล้วนะครับท่านผู้ชมฝนตก ดูดิ บรรยากาศดีนะครับผมนี่ ไปลงไปกันเลยพี่โอม ตอนนี้เราแวะร้านค้าน่าจะเป็นของพม่านะครับนี่ ครับอ่ะพี่โอมซื้อขนมนั่นน่ะอร่อยแล้วน่ะ ขนมนั่นน่ะไอ้ที่มันเป็นเส้นๆน่ะ โอ้มีเจ้าหมาด้วย
มันไม่กัดนะครับผม
ดูมันกลัวพี่โอมนั่นน่ะมันกลัวพี่โอมเหยียบ
มัน ไม่กัดแต่มันกลัวเหยียบนะครับ
เนี่ย บอกเขาอันนั้นก็ได้
ขนม
ซื้อขนมครับบอกเลย
ซื้อขนมครับ
ครับ
โอ้ครับ
นี่เลย
เอาขนมอัดแท่ง
ขึ้นไปอ่ะพี่โอมขึ้นไป
เอาสีม่วง เอาขนมสีม่วงเอาเกียน
เอาอันเดียวพี่โอมกินไหมล่ะ
สอง กินเอาสองเลยครับเอาสอง
สองอัน
เอาอะไร
นี่ใช่ไหม บอกแล้วแหละ บอกเลยเลย ประมาณว่ากะเหรี่ยงแล้วเนี่ย จ่ายไปน่าจะ10 บาทอ่ะพี่โอม กลัวอะไรไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยเอาไปย่างซะหรอก
ให้มันกลัวไปใหญ่นะ เอา
ครับไปโอเคครับ
ขนมอัดแท่งฮะ
อัดแท่งเดี๋ยวจะอัดพี่โอมแทนนะครับ
อัดอะไร
อัดตูด
เดี๋ยวไอ้ อย่าลืมนะครับช่องไอ้นี่เป็นเกย์นะครับ เจ้าของช่องเป็นเกย์นะ
มีไหมวะ ตรงข้างบนนี่มีไหม อย่าบอกนะว่ามี
มีก่อน
น้ำ
มีน้ำเลย
มีน้ำโอ้โห ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียว
ดีและล้างตีนด้วย
แต่ต้นไผ่แถวนี้ น่าจะไม่มีครับเพราะว่ามันมีบ้าน เป็นกะเหรี่ยงเป็นพม่าอยู่นะครับเยอะเลย
เฮ้ย น้ำชาเย็นโอ้ ไม่บอก
เฮ้ยข้างบนพี่บอมข้างบนนี่อีกที
ข้างบนอีก
ไปดูข้างนี้ข้างบนนี่หน่อย
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักก่อนตั้งหลัก
ตั้งหลักเป็นร้านอาหารชนิดหนึ่ง
เอาละครับ <laughs> มึงไปอยู่พิโลกเยอะเกินแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่จะชนรั้วบ้าน เฮ้ย
ล่าสุดจะเป็นเคยพิโลกแล้ว
โอเคเดี๋ยวเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
อยู่พิโลกนานนะ
อยู่ที่โลกนาน
ล่าสุดเป็นเคยพิโลกไปแล้ว
<laughs>
เคยพิโลกเคยพิโลก
มีไหมวะหน่อป่งมันอะ ยังเลยว่ะเอาจะเข้าโกพี่อม
นอโป อ้าวประตูหนึ่งประตู
ยังไม่มีว่ะหน่อยังไม่ป่งว่ะพี่อม
โอเคงั้น
เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ครับท่านผู้ชมก็หลังจากที่เราได้เข้าป่าไปแล้วผลปรากฏมาว่าไม่เจอด้วงกว่างเจอแต่แมงงกนะครับผมแมงงกสาว <laughs> ก็หลายแมงงกเลยนะทั้งแมงงก อยู่ตัวเดียวแมงงกซ้ำกันแบบเนี้ยเราก็เจอนะครับผมหรือแม้กระทั่งเจอพี่อมซ้ำกับแมงงกก็เจอนะครับ <laughs> หยอก ก็ครั้งนี้เราไม่เจอกล่องไม่เป็นไรก็ไม่ได้เสียเรียกก็ถือว่าได้ไปท่องเที่ยว ก็โอเคนะครับอร่อยนะครับโอเคก็คลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องภูมิแมงงกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงเราก็เจอแน่นอนด้วงกว่างโซ้งปีนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม อ๋อโยมคำคมอ่ะ
ความรักก็เหมือนเน็ต แล้วก็ <laughs> เนี่ยโอเคลืมแล้วพอ